โอ้เล่นเลย ของเล่นใช่ไหมเนี่ย มีใครมาเฝ้าด้วยข้างหลังอ่ะดูดิ
ลูก
โอ้
จอยหมดเจอที่
อันนี้เขาเรียกอะไรถังแก๊สเหรอ
ทางแก๊สขอทีหลังหน่อยทางแก๊ส
ถังแก๊สลองขี่หลังหน่อยนะ งงแงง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 
ไว
เออน้องขี่หลัง เออ พี่อ้วนพี่อะไรนะพี่แฮปปี้เหรอ
พี่แฮปปี้ทางแก๊ส
พี่แฮปปี้ถังแก๊ส
ไป อันนี้ก็จะคือห้องครัว
ห้องครัว
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของเด็ก
กิจกรรมของเด็กๆสวยค่ะมีอะไรบ้างอะ
ๆสวยไหม อันนี้มีสตรอเบอรี่ไว้ให้เด็กๆกินแล้วก็ องุ่น
องุ่น
แล้วก็มีผักต่างๆแล้วทีนี้ก็ไข่
ผักต่างๆ ไข่
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
แล้วทีนี้ก็มีของเล่นไว้ให้คนเด็กๆเล่นกับข้าว
กับข้าวด้วย
แล้วก็มีทรายให้พี่อ้วนเล่น
ทรายไว้ให้พี่อ้วนเล่น
แล้วก็เด็กๆเล่นพี่อ้วนเล่นทราย
อ๋อไม่เดี๋ยวพี่ทรายใส่พี่อ้วนสิ
พี่อ้วนเล่นทรายกับนะ
เอาพี่อ้วนหนีแล้วไปแกล้งพี่อ้วน
พี่อ้วนหนูขอนอนหน่อยนะ
เออไปนอนเขาเรียกพี่อ้วนทำไมล่ะลุกขึ้นลุกขึ้นมันเปื้อน
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นอะไร
มันเหมือนทรายวิทยาศาสตร์
นี่บรรยากาศหลังบ้านใช่ไหมลูก หลังอากาศดีไหมนี่ดูสิ นี่ต้นมะกอกนะครับ
มีต้นมะกอก
ต้นมะกอกเป็นลูกแล้วอ้าวมะกอกเราเป็นลูกแล้วลูกนี่ลูกเล็กๆเต็มเลย มันกินไม่ได้มันต้องไปใส่ส้มตำใส่ต้มปลาลูก มาดูสิเอามาดู เอาเด็ดไม่ได้มันอยู่สูง อันนี้ก็เรียกอันนี้คือต้นดอกรักนะครับไว้ร้อยพวงมาลัย ของเราเป็นสีม่วง
หนูลืมไป เมื่อก่อนอ่ะที่หนูอ่ะรักตอนเด็กๆอะมันมีสองลูก
มีสองลูกอ๋อ
เห็นลูกหนึ่งแล้ว
เหรอ
อยากโยนใส่หลังคาอีก
มาดิ ฝนครับดูฝน ทางนู้นคงจะตกแรงครับ ฟ้าร้องอยู่ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่
โยนเลยนะ
โยนถึงไหมล่ะ
1 2 3
เอามาพ่อโยนให้
ทางนี้บอกโอ้ ลูกบอลมันตกลงมา
ลูกบอลตกลงมาแล้ว
อะไรอีก อายาโซดี
ลงมาไหม ทำไมมันไม่ไหลลงมา
ทุกคนมาปุ๊บเลยเหรอ
เออใช่ลูกบอลมาปุ๊บเลย
อยู่ไหน
นี่ไง
โอ้โหไหน
เห็นไหม
ตรงไหนอ่ะ
นี่เดินมานี่นี่นี่ข้างหน้านี่เห็นไหม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าโยนลูกนี้สิ
นี่มันโยนนี่นี่นี่ไปต้นมะกอกให้เพื่อนกันดูต้นมะกอก
โยนสองลูกสิ โยนสองลูกสิ
ต้นมะกอกอันนี้มัน
โยนสองลูกสิ
โยนไปไหนสองลูกบอกเพื่อนๆกันโยนเลย
นี่ เดี๋ยวนี้ตุ้ง
เหรอลงบนหลังคา มานะ
มันหายไปใส่นอกตรงนั้นได้ไหม มันหายไปสาย หายไปสาย หายไปสาย
หายไปใส่ นะครับ
หนู
มันหายไปไหนละ ไม่ลงมามันติดอะไรอีกละ
เอ๊ะหนูก็ไม่มีลูกบอลแล้ว
อ้าวหลังคาเราเป็นอะไร ตายแล้วบ้านใหม่เรา
เอาขวดโยนไปได้ไหม เอาขวดโยนไปตรงหลังคาได้ไหม
ฝากเพื่อนมันดูดอกรักนี่ดอกรักดอกรัก
ป๊าป๊า
ดอกรักเรา
เด็ดตรงนี้ได้ไหม
มันมียางนะลูก ดอกรักค่ะอ้าวลงมาลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งไม่ลงมา
ตายแล้วป๊าป๊าเอาขวดโยนมา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ขวดโยนไม่ได้หลังคาบุบ
มาแล้
อ้าวมาสองลูกเลย
ว อีโฉ
อิชู ฝากบอกเพื่อนๆติดตามหนูหน่อยเร็ว
เพื่อนๆดูนี่
เอ้ยเร็วๆมา
เพื่อนๆดูนี่
บอกเพื่อนๆแม่แม่ FC พี่ FC ติดตามน้องอะไรนะ น้องอะไร น้อง Tharika Story ด้วยนะคะฝากติดตามช่องด้วยอันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม
ป๊าป๊า ของเล่นหนูหายไปไหนหมดอ่ะ
อากาศดี บริเวณทุ่งนาหลังบ้านนะครับ เข้าหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ป๊าป๊าของเล่นหนูหายไปไหนหมดอ่ะ
ของเล่นก็อยู่ข้างในไงอ่ะ
มา
บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ตรงไหนวะ ตรงนี้หนูเอามาเยอะๆอยู่นะ
พ่อเก็บไว้ข้างในแล้วครับ บ๊ายบายเพื่อนๆให้พ่อหน่อยเร็ว
ป๊าป๊า
บ๊ายบายกันบ๊ายบายด้วยกันนะ
อย่าเพิ่งปิดคลิป
เอ้าไม่ได้มันพอแล้วได้เวลาแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่ง
ปิดได้แล้ว เอาเขาว่าจะเพิ่งปิดคลิป ถ้าไม่ปิดคลิปต้องมาคุยกับเพื่อนๆก่อนมา คุยกับเพื่อนๆพี่ๆก่อน พี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC เร็ว ฝากติดตาม
พี่พ่อพ่อแม่แม่
FC หนู
FC หนู
ฝากติดตามน้อง
ออเปสตอรี่
ต่อเปลี่ยนสตอรี่ด้วยนะคะ โอเค
เพื่อนๆเราไปเล่นรถบอลตอนนู้นกันนะ
ครับ ไม่ได้
ทำไม
เอาเดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกแล้วลูก
ไม่เพื่อนๆเราไปเล่นลูกบอลตรงนู้นกันปะ
ไม่ไปมานี่ก่อนมาฟังก่อนมาฟัง เพราะว่าพ่อจะไม่ได้อยู่ อันนี้ เดี๋ยวมีธุระนะครับจะออกไปข้างนอก
ป๊าป๊าต้องเล่นตรงนู้นกับ